สำหรับ ทุกท่านที่เป็น FC ช่อง 90 นาทีนะครับ ในช่วงที่ผ่านมา เกมการแข่งขันของเรา อาจจะดูปัญญาอ่อนไปในหลาย ๆ เกม แต่วันนี้ครับ น่าจะเป็นเกมที่ยากที่สุดแล้วตั้งแต่ที่ทำรายการนี้มาเลยนะครับผมซึ่งวันนี้ครับเกมยากๆแบบนี้สาระแบบนี้ครับผมเราก็ต้องเอาแขกรับเชิญที่เรียกได้ว่าเป็นเบอร์ต้นๆนะครับของวงการมาเลยนะสำหรับแขกรับเชิญที่ฉลาดที่สุดนะครับอยู่แนวหน้าเบอร์ต้นๆเมืองไทยในวงการฟุตบอลนะฮะจะเป็นใครไปไม่ได้เลยขำอะไรกันนะ
เล่นใหญ่เกิน
นอกจากนะครับน้องแจ็คคำเป้าแล้วก็น้องเกมอะไรนะ
ครับผม
เจมส์เต็ม
เจมส์เต็มข้อขออภัย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ต้นครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ชื่อมันคล้ายๆกันหมดนะครับผม
โอ้โห น้ำตาจะไหลขนลุกเลยเปิดรายการแบบนี้
วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม ป้ายปริศนานะครับซึ่งพี่เนี่ยได้อ่านคำตอบมาแล้วนะขนาดดูคำตอบแล้วนะ โคตรยาก
ยากไหมครับ
ยากมากนะครับเรามาฟังกติกาก่อน
ครับ
สั้นๆง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะให้ไปยิงฉุบกัน
ครับ
ใครชนะเนี่ยจะได้เลือกเปิดมา1เบอร์
ครับ
นะครับเปิดไปแล้วเนี่ยถ้าตอบไม่ถูกข้อนั้นก็จะไม่ได้คะแนนนะ
ครับ
แต่เดี๋ยวจะให้ผู้ชมทางบ้าน
ครับ
FC เราเนี่ยนะครับช่วยคิดไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวผมจะเฉลยใครตอบได้มากที่สุดก็เป็นผู้ชนะไป
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับผมผมก่อนจะไปเริ่มกันนะครับถามความรู้สึกก่อน
ความรู้สึกตอนนี้ครับยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่น
ไม่รู้ดูสภาพผมดีดิอันนี้ก็น้ำตาไหลอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเจอคำถามวันนี้เข้าไปรับรองตื่นแน่นอนตื่นแน่นอน
ใช่ไหมโอเคครับผม
แล้วน้องเจเป็นไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขเรื่องเบอร์เนี่ยผมถนัดนะ เวลาไปกับพี่ต้นเนี่ยแหละเวลาไปหน้าตู้เนี่ยมันจะมีเบอร์ใช่ไหม
ตู้ปลา
ลอตเตอรี่
ใช่ลอตเตอรี่มีเบอร์เลข
อ่า
3ตัวมั่ง4ตัวมั่งแล้วแต่อะไร
แล้วแต่
แล้วแต่เด็กเชียร์ว่าเขาจะให้เราเลือกเบอร์ไหน
ทำไมบางตัวมันมีแบบว่าเลขเหมือนกัน3ตัวมันเขาเรียกอะไร
เบอร์ตอง
อ๋อ
อ่ะฮะแสดงว่าพร้อมแล้วนะครับสำหรับผู้แข่งขันทั้งสองรายนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวปล่อยฉุบกันนะฮะใครชนะจะได้เปิดก่อนวันนี้เรามี15ภาพมาไอ้15 ป้ายมาให้เลือกกันนะครับผมอ่ะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
จุ๊บจูจุ๊บ
อ่า
นะเป็นน้องแจ็คนะครับได้เลือกก่อน
ครับผม
ถ้า
ก็
พร้อมแล้วครับจัดมาเลยฮะ
เลขนำโชค 13
เลขอะไรครับ 13เลยนะโอ้นำโชค
ใช่ 13
Lucky number เฮ้ย
โอ้โห
เบอร์ 0เบอร์
นะฮะ
เบอร์ 0
0 เอาไปดิ
ช้อยก็คือเบอร์0อาเบอร์ดีนทีมจากสกอตแลนด์
เฮ้ยโอ้โห
เกาหัวเลยครับ
กาบินด้วยนะเอากาบินด้วยนะ
แล้วมันมีบอกไหมตำแหน่งใครว่ามันจะใส่เบอร์0น้องเจมส์รู้ไหมใครว่ามันใส่เบอร์0
มีในใจ ชื่อเล่นเขาชื่อซีโร่เป็นกองหน้าชาวโมร็อกโก
อ้าวเหรอ
แต่ว่าคุณตอบไม่ได้นะเพราะว่าคุณแจ็คเขา
ไอ้อะไรวะ
ใบ้ให้ไง
เปิด
เอ้ย
เซ
ถ้าแบบนี้ไอ้อะไรวะเซลูอารีอะไรหรือเปล่าแต่ไม่ชื่อข้างหน้าไม่รู้ได้ไหมตอบแค่นี้ได้ไหม
เฮ้ย
เซลูอาลีเหรอเดี๋ยวผมคอนนะคัดก่อน5
ไม่ใช่ครับ
4 3 2 1น้องแจ็คตอบว่า
ครับผมเซลูอารีครับแต่ชื่อหน้าไม่รู้จักมัน
ฮาชามเซลูอาลีเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เฮ้ยโอ้โห จับมือน้องชายนี่ถ้าน้องเจมไม่บอกชื่อเล่นนี่นึกไม่ออกจริง
แล้วเมื่อกี้น้องแจ็คได้คะแนนไปแล้วสำหรับภาพแรกนะครับผมว่าถือว่ายากแล้วนะภาพแรกต่อไปฮะเป็นคิวของน้องเจมส์แล้วเมื่อกี้อุตส่าห์ไปใบ้ให้เขาด้วย
ครับผม ยากครับผม ใบให้ด้วยน้องน้องมันใจดี
หวังว่า ภาพนี้ที่เลือกมาเนี่ยน้องแจ็คจะช่วยด้วยนะภาพนี้นะ
ได้ผมช่วยครับเลขนำโชคผมครับเลข4
เลข4เลข
อุ้ย
4มาเลยครับบาเยิร์นมิวนิก C69 ด้วย
โอ้ยตรงตัวเลย
เฮ้ย69
คนนี้
เออ
แบ็กซ้ายชายฝรั่งเศสแบ็กซ้ายเขาอยู่บาเยิร์นเมื่อก่อนเขาใส่เบอร์3 แหละแล้วเขาก็ย้ายไปมาร์เซย
เอาเหรอ อ๋อ ที่ว่าตอนนี้คนไทยไปโด่งดังที่เกาหลีอ่ะ
69นี่พี่นึกออกอยู่อย่างเดียว
ครับ
คือถ้าไม้ตายนักมวยปั้ม
ถ้าดีเออ
นักมวยปั้ม619
ถ้า
619 โอเค
เออ
ก็ไอตัวนี้แหละมันชื่ออะไรนะไปโด่งดังเกาหลีลิซ่าป่ะลิซ่าลาซูไหมก่อนหน้านี้เขาอยู่บาเยิร์น
เออเออมี เออ อ่า
ใส่เบอร์3แล้วก็ย้ายไปมาร์เซย
อ่า
แล้วก็กลับมาบาเยิร์นเนี่ยแหละแต่ว่าเบอร์3 ลู
อ่า โดนยึดไปแล้ว
ซิโอยึดไปแล้ว
อ่า
ก็เลยกลับมาใส่เบอร์69 ก็เลยเป็นลิซาลาซู
น่ะ
บีเซนเต้ลิซาลาซูเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
โอ้โห เอาใบคืนเลยนะ
ถือว่าข้อมูล
ใบคืนเลยนะ
แน่น
แน่น
ถือว่าข้อมูลแน่นอยู่
เพราะว่าเขาสูง169หนัก
เออ โอ้โห
69 เกิดปี1969
เฮ้ยนี่เรื่องจริงไหมเนี่ย
เฮ้ย
จริง
1-1คะแนนนะครับโอ้ยถือว่าผมไม่น่าเชื่อว่าพวกคุณผ่านมา2ภาพจะตอบถูกกันได้ไงแล้วเนี่ยนะ
ครับผม ครับผมก็ต่างคนต่างช่วยกันตอนนี้เดี๋ยวอับอายขายขี้หน้าเดี๋ยวเขาหาว่า90นาทีไม่มีข้อมูลนะ
นี่ยาก ใช่ ต่อไปน้องแจ็คครับมีเบอร์ในใจยัง
เบอร์ในใจตอนนี้ก็ขอเป็นเลข9ก็แล้วกัน
เลข
ครับผม
9นะฮะเลข9มาเลยครับเป็นเบอร์10อาร์เซนอล
เฮ้ย เฮ้ยเบอร์ 10อาร์เซนอลเนี่ยสมิธโลไงตอนนี้
ง่ายไหม
เดนิสเบิร์กแคมป์
เอ้ยเออว่ะ
ต่อจากเดนิสเบิร์กแคมป์เลยคนนี้คนที่จะใส่เบอร์10ต่ออาร์เซนเวนเกอร์เขาไม่อยากให้กองหน้าใส่ก็เลยไปให้ต่ำกว่ากองกลางตัวรับ
ใครวะ จะมีคนนึงอ่ะแล้วก็ไอ้แล้วคนนี้ก่อนแจ็ควิลเชียร์ใช่ไหม
จาก ก่อนครับก่อ
ก่อนใช่ไหม ก็น่าจะมีคนเดียวแหละถ้าต่อเบิร์กแคมป์ได้ก็จะเป็นวิลเลียมกันลาสหรือเปล่าวะ
นมาก เฮ้ย
กันลาสหรือดันลาสว่าชื่อมันอ่ะ
วิลเลียมกาลาสเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับโอ้โหแน่นอนจริง
อ้าว หวานเจี๊ยบ
อย่างว่า
หวานเจี๊ยบ
ผมไม่ได้นึกถึงวิลเลียมกาลาสเลยเนี่
เพราะ
เออ
ยขนาด
ว่าอาร์เซนเวนเกอร์เขาบอกว่าไม่อยากให้กองหน้าคนที่ต่อจากเบิร์กแคมป์มาแบกรับความกดดันก็เลยให้แม่
เออ เออ
ให้กองหลังซะเลย
งใส่ไปเลย
เออ
ตอนนี้น้องแจ็คนะครับผมนำไป2-1แล้วนะครับผม
ครับ ครับ จริงจริงโจ้มาหลายวันแล้วขอจริงจังซะบ้าง
อันนั้นแน่
นะ
เอาเบอร์ไหน
เบอร์ตองแล้วกัน เบอร์ตองไม่มีแต่มันมี
เฮ้ย
ไม่มี
เลขเบิ้ล
มีเลขเบิ้ลมีเลขเบิ้ล
เลขเบิ้ล
11แล้วกันครับวันนี้
โอ้โห
11 เบอร์9เชลซี
อุ้ยเบอร์9เชลซี
เฮ้ยอัลวาโรโมราต้า ปัจจุบันเบอร์ 9
ไม่มีใครกล้าใส่แล้วโอ้โหเบอร์อาถรรพ์
เออ เบอร์อาถรรพ์
อาถรรพ์
ใครใส่
ใช่
เลยเหรอ
ก็ ชิหายหมดแล้วเลยโหในใจเนี่ยผมจำได้ว่าเป็นกองหลังอะ เป็นกองหลังนี่แหละแต่เสือกใส่เบอร์9
เอ้ย
แต่โจทย์เราวันนี้คือเบอร์แปลกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเป็นไปได้
อ่า ใช่ครับ
แต่ว่ามันชื่ออะไร
นึกอยู่ครับ นึกอยู่ครับ
เฮ้ยไอเชลซีนี่ไอมันฉายาอะไรนะสิงอะไรนะสิงอะไรนะ
สิงโตน้ำเงินคราม
สิงโตน้ำเงิน
ถ้าพูดแบบอีกแบบนึงสิงบูสิงบูไหม
สิงบูสิงบู
เออนั่นแหละชื่อมันอ่ะ
คาลิกบูลาลุสโอ้ยใบขนาดนี้
บูราลุสเป็นคำตอบที่ถูกต้องคร
เออั
บ
ของจริงของจริงแต่เอาจริงๆแปลกมากเลยนะ
มันบูราลุสจริงป่ะ
มันแปลกตั้งแต่กองหน้ามึงใส่เบอร์0ถ้ากองหลังมึงใส่เบอร์10กับเบอร์9
ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นที่มันเลือกเบอร์
เออ
โอเค
นะมีเบอร์9เบอร์50ขึ้นแล้วอ่ะมันก็เลยเลือกเบอร์9
อ่าอ่า อ่า
โอ้ก็ตอนนี้นะครับไม่มีใครยอมใครเลย
ครับผม ไม่มันอย่างหนึ่งถามว่ายากไหมยากแต่ด้วยความยากมันก็เป็นอะไรที่แบบสะดุดตา
อ่ะ
เพราะว่ามันเป็นใช่ครับมันเบอร์แปลก
มันเบอร์แปลก เราอาจจะเคยเห็นข่าวอะไรกันมาบ้าง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นขอเลือกเบอร์7ก็แล้วกันครับ
นะครับผมอ้าว เบอร์7นะครับมาเลยครับโหมาลึกเลยนะฮะอันนี้เป็นสโมสรบาเน็ตนะครับผมเบอร์1ด้วย
โอ้โห เอาจริงๆนะเคยได้ยินในหูอยู่บาเน็ตเนี่ยถ้าเป็นลีกล่างๆแบบเนี้ยต้องเป็นนักเตะที่แบบว่าเล่นในลีกสูงสุดไม่ไหวแล้วผมว่าต้องเป็นตำนาน ถ้าไม่ใช่ตำนานอ่ะเขาไม่เอามาหรอก90นาทีไม่เอากระโหลกโค้งมา
จริงๆ
แต่ถ้าเบอร์1 ในสายตาผมนี่จะ
เบอร์หนึ่ง
อ่า
นึกถึงผู้รักษาประตูอย่างแรกเลยนะ
ใช่
ใช่ครับแต่คนนี้ไม่ใช่ผู้รักษาประตูไม่ใช่ครับเนี่ยล่าสุดเพิ่งจะเล่นการกุศลเจอกับลิเวอร์พูลอ่ะเขา
ไม่ใช่เหรอ อ่ะ
ชอบใส่แว่นลงสนาม
เจมเต็มข้อเจมเต็มข้อ
ก็คนเดียวเลยครับก็เอ็ดการ์ด ดาวิด
เอ็ดการ์ด ดาวิด
ครับ
เดี๋ยวมาดูว่าเอ็ดการ์ด ดาวิดเป็นคำตอบที่ถูกหรือเปล่านะครับสำหรับเอ็ดการ์ด ดาวิดเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ลึกลึกลึก
ลึกมาก
แม่งแบบ ลึกมากบาเน็ตเนี่ย
ลึกใช่ครับถ้าบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมรู้ได้ไงเบอร์หนึ่งทำไมไม่นึกถึงประตูก็โจทย์ก็บอกเลยว่าเบอร์แปด
นะ
ถูกต้องไม่งั้นเบอร์ 9ผมตอบตอเลสไปแล้ว
ใช่ไหม ใช่ประมาณนั้น
ใช่
โอเคครับก็เป็นน้องจะได้คะแนนไป
โอ้โห ครับผม
3-2 นะครับ
โอ้โหครับโอ้โหขึ้นนำไปแล้ว
ต่อไปครับผมน้องเจมส์ฮะเอาเบอร์ไหนดีครับ
เบอร์หนึ่งแล้วกันครับชอบ
เบอร์ 1ในใจคุณมาเลยฮะ
โอ้โห
เป็น
โอ้โห
เป็นทีมชาติหรือเปล่าทีมชาติชิลีนะฮะถ้าเป็นทีมชาติชิลี1+8ด้วยคืออะไรวะ 1+8
เออ แปด ง่ายมากเลยนะ
ง่ายมาก
เฮ้ยรู้กันเหรอ
จริงไอ้คนนี้ง่ายที่สุดแล้วภาพจำในอินเตอร์มิลานไง
มันเป็นภาพจำของทุกคนเลยอะที่ว่าเบอร์แปดต้องเป็นมันอะ
ใช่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  ใช่แล้วก็สมัยนั้นเกาโชเซเรียอาคือบูมมากเพราะว่าเขาแย่งเบอร์9จาก R9 ไม่ได้ไง
เหมือนอารมณ์ feel แบบว่ารถคันนี้สีเหลือง
ใช่ ใช่ครับประมาณนั้นประมาณนั้น
แสดงว่ารู้ว่าชื่ออะไร
อีวานสโมลาโนแน่นอน
เออ
เฮ้ยโอ้โห
ใช่ครับ
100%
แน่นขนาดนี้นะครับเอาคะแนนไปเลย
แน่น
อ้า
ครับ
ว
ผมว่ามันเป็นภาพจำจริงๆนะ 1+8
ภาพจำจริงภาพจำจริง
ตอนนี้ก็เสมอ 3-3นะครับเดี๋ยวเราเอาแค่10ภาพพอนะวันนี้นะครับผม
ครับ ครับผมโอเค
ภาพต่อไปครับภาพที่7นะครับถ้าพร้อมแล้วมาเลยฮะ
ก็เลือก หมายเลข10ครับ
หมายเลข10ครับ
โอ้
8 7เอซีมิลานผมว่าง่ายอันนี้
ยโคตรง่ายเลย
โคตรหมูเลยอย่างเงี้ย
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าผมภาพจำผมกับเขาคนเนี้ยเขาจะชอบส่งบอลไม่มองเต้นตึ๊ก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  มีคนเดียวเลยจากเจ้าพ่อแซมบ้า
อ่ะ
โรนัลดินโญ่ครับเบอร์80ไอซีมิลาน
ไปคำตอบที่ถูกต้องนะคร
อ้าวั
บโอ้โหรวดเร็วนี่ถือว่าง่าย
ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบ
อันนี้ครับผมก็ผมว่าเปิดมาใครก็ต้องรู้อะ
น่าจะต้องรู้ใช่สำหรับโรนัลโญ่
ในยุคนั้นก็จะเป็นมีโรบินโญ่เบอร์70ป่ะถ้าจำไม่ผิดอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ มันฮิตตามปีเกิดมัน 80 1980 อังเดเชฟเชนโก้
เออใช่ใช่ใช่ ประมาณนี้ อืม
1976อะไรประมาณนี้ครับ
ก็ตอนนี้เป็น 4-3 นะฮะต่อไปเล็งภาพไหนไว้
ครับ
เบอร์2แล้วกันครับไป
ทีมงานเปิดไปเลยครับ -1 คะแนน
เบอร์2แล้วกันครับ
เราวางงานไว้แล้ว
มีอย่างนี้ด้วย
เราวางงานไว้แล้วครับ
เอาดิ
ว่าแล้วทำไมแบบ
ว่าแปลกๆแปลกๆแล้วเข้ามาทำไมให้มีช้อยให้เราเลือกเยอะจังทั้งที่มี10
ตอน
ใช่
ทีมงานตอนนี้คะแนนเป็นยังไงฮะอัปเดตหน่อย
ข้อ 4-2ดิ
เพราะว่าน้องเจม
โอ้โหงี้น่าจะไล่ไม่ทันแล้ว
ลบลงไป
โดนหักไปหนึ่ง
ไม่ใบ้แล้วผมไม่ใบ้แล้วทีนี้ผมไม่น่าทันแล้ว
เพราะฉะนั้น
ว่าละ
ภาพต่อไปเนี่ยถ้าน้องแจ็คตอบถูกนะก็น่าจะ
ครับ
game over เลย
ได้
นะครับผมสำหรับภาพที่8 นะฮะ
ครับผม ก็เอาหมายเลข8เลยใช่ครับหมายเลข8 เลย
หมายเลข8เลยนะสวยๆนะหมายเลข 8นะ
-2
เอ้ยบวก2คะแนนบวก2คะแนนบวก2คะแนน
-1
จบเลย
เฮ้ย บวก2คะแนนเหรอ
จบเลยโอ้โหดวงดีเกิน
โอ้ เรียบร้อยฮะอย่างนี้ได้ผู้ชนะแล้วนะครับแต่ว่าเอา
โอ้ครับผม
ไหนๆก็มาแล้วขออีกภาพหนึ่ง
ให้ ขออีกภาพหนึ่งให้น้องเจมส์ได้โชว์ศักยภาพหน่อย
ใช่เพราะว่าอันนี้จริงๆน้องเจมส์ตอบถูกหมดนะแต่เพียงแค่ว่าซวย
ใช่ครับ สวยไป
ด้วย
ดวงดวงไม่
ถ้าเปิดอีกลบอีกนี่หนักกว่าเดิมแล้วนะ
มันเหมือนทหารน่ะ
ใช่ใบดำใบแดงช่วงนี้เลย
ใบดำใบแดง
มันเหมือนทหารน่ะ
ให้คุณอีกเบอร์หนึ่งคุณอยากคุณชอบเบอร์ไหน
เบอร์14แล้วกันครับผมก็ยังชอบเลข 4อยู่
14ฮะไหนเป็นใค รดูซิตอบได้ไหม เบอร์ 200
โอ้โห
ง่ายจัดเลย
ง่ายจังเลยเหรอ
ง่ายจัดง่ายมากเลยง่ายมากเลยก็
เนมาครับ
นัดที่ 200ไงนัดที่ 200 กับเขาของกับซานโตส
เบอร์ 200 นัดที่200 ของเขา กับซานโตส
โอเคก็
ก็เลยใส่เบอร์นี้ลงไป
เนมานะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับโอ้โห
ครับ โอ้โห เอาอีกสักภาพไหมเอาให้หายเจ็บใจ
เอาให้หมดเลยไหมล่ะ
ฮะ
ตอนนี้เอาหมด
เอาอีกสักภาพอ่ะ
เพราะเดี๋ยวทีมงานตัดยากนะเอาให้หมด
ให้น้องเขาได้โชว์ของหน่อย
ภาพไหน
เอาเบอร์6 อ่ะ
เอาเบอร์6อ่ะเดี๋ยวลบมาอีกฮาเลยนะ
6ลูกรักด้วย
นักเตะที่เก่งที่สุดในโลกครับ
ไอ้นี่พูดดี
เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นักเตะที่เก่งที่สุดในโลกแบ็คขวา
โอ้โหใครมันจะ เบอร์16 16ลิเวอร์พูลไม่มีใคร
นี่มันใส่มาตั้งแต่ดาวรุ่ง
มีคนเดียวเพื่อน
คุณ
นะ
ใช่
เปิดตั้งแต่แรกคุณก็ได้ไปแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ตัว ใช่ตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยจนตอนนี้แม่งเท่าฝาบ้านแล้วเนี่ย
ตอนนี้ล่ะ
นะครับก็
เออ
วันนี้ถือว่าเป็นเกมแข่งขันที่ทั้งสนุกแล้วก็ความรู้ถือว่าแน่นๆเลย
ใช่ครับผม
นะครับผมโอ้โหต้องไม่พลาดเลยนะใครเป็นคอฟุตบอล
ก็ต้องบอกว่าชนะน้องเจมส์ด้วยดวงจริงๆ
ด้วยด่วนนะครับผมแต่ว่าถือว่าทั้งคู่ถือว่าวันนี้ตอบกันแบบตอบได้ทุกภาพไม่มีใครยอมใครไม่มี
ใช่ครับด้วยจริง โอ้โหใช่ครับผม
dead air เลยผมครั้งที่คำถามว่ามันยากอยู่นะ
ครับ
นะครับผมอ่ะนะครับก็เดี๋ยวให้ทั้งคู่เนี่ยนะฮะฝากช่องทางติดตามไว้หน่อยแล้วกันนะครับผม
ครับ
ฝากกดติดตามนะครับเจมเต็มข้อ YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ทั้ง3แพลตฟอร์มเลยเจมส์เต็มข้อเจอแน่นอนครับขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> ส่วนของผมก็เหมือนกันครับ TikTok เพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube เดี๋ยวตัดเดี๋ยวโปรดิวเซอร์ขึ้นให้ตรงนี้แหละ
นะครับผม
ก็มีไลฟ์สด 4 โมงเย็นนะครับ
ครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับทางช่อง 90 นาทีของเราเอาไว้ด้วยนะครับจะมีคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารรวมถึงเกมสนุกสนุกแบบนี้แล้วก็มีไลฟ์สดด้วยนะครับผมทุกวันจันทร์เนาะสำหรับสรุปข่าวฟุตบอลที่น่าสนใจแต่ละสัปดาห์นะครับผมก็ถ้าชื่นชอบนะฟุตบอลเหมือนกันนะครับฝากกด
<laughs> ครับ ครับ
Subscribe พวกเราเอาไว้ด้วยครับก็สำหรับวันนี้ครับเรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ยผมขออีกสักภาพหน่อย
เฮ้ย
อยากลองเหรออยากลองเชิญเหรอ
แล้วเราไม่
เลข12เลข12วันเกิดผม